อีกอันหนึงที่ผมคิดว่าค่อนข้างสำคัญมากเลยก็คือเป็นนะครับเป็น project basis นะครับ
ครับ
ก็คือจะมี assignment ที่ให้คนมารวมกันนะครับแล้วก็ถูก assign ไปในสิ่งที่เขาไม่เคยคุ้นเคย แล้วก็เพื่อให้เขาได้เรียนรู้มี horizon ที่ใหญ่มากขึ้นนะครับ เรายังเพิ่งเริ่มทำนะครับ ก็ด้วยว่าเรามีบริษัทในหลากหลายธุรกิจ แล้วก็ในหลากหลายประเทศด้วยนะครับ เราก็เพิ่งเริ่มที่พยายามจะหาโอกาสให้มีการ exchange นะครับระหว่างธุรกิจต่างๆ ก็จะได้เป็นการเปิดเปิดมุมมองนะครับ แล้วก็ปลดปล่อยศักยภาพของคนได้เร็วมากขึ้นครับ
อืม ครับผมว่าดีนะครับว่าในการพัฒนาที่โอเคโฟกัสที่ ไอ ดี พี แล้วก็ผมว่าตะกี้ที่ผมได้ยินคือมันมีการพัฒนาตั้งแต่ สิบ ยี่สิบ เจ็ดสิบ นะครับมีการพัฒนา
อ่าครับผม
learning นะครับแล้วก็มี mentoring มี peer มี mentoring coaching แล้วก็มีการ
ครับ
assign ให้เขาได้มีโอกาสทำโปรเจกต์นะครับก็เป็นการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาแบบจากการทำงาน
ครับ